ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องของ การเป็นอยู่ที่ไม่เสื่อม จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ 23 หน้าที่ 23 ข้อที่ 22 ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย จักไม่เป็นผู้พอใจในการก่อสร้าง ไม่ประกอบความเป็นผู้พอใจในการก่อสร้างอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักไม่เป็นผู้พอใจในการคุย ไม่ประกอบความเป็นผู้พอใจในการคุยอยู่เพียงใด ความเจริญ ก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักไม่เป็นผู้พอใจในการนอน ไม่ประกอบความเป็นผู้พอใจในการนอนอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักไม่เป็นผู้พอใจ ในการจับกลุ่มคลุกคลีกัน ไม่ประกอบความเป็นผู้พอใจ ในการจับกลุ่มคลุกคลีกันอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักไม่เป็นผู้มีความปรารถนาอันเลวทราม ไม่ลุอำนาจแก่ความปรารถนาอันเลวทรามอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักไม่เป็นผู้มีมิตรชั่ว สหายชั่ว เพื่อนเกลอชั่ว อยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักไม่เป็นผู้หยุดเลิกเสียในระหว่าง เนื่องจากได้คุณวิเศษ สักเล็กน้อยแล้วอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น